อร่อยไหมข้าว อยากกินข้าวอ่ะ
นั่นก็ไม่หยิบเองไงทำที่เช่าไปเฉดตอน
ถ้าไปหยิบให้ไม่ได้หรอ
ที่เช่าเฉดตอน
อย่าให้หกนะ อร่อยไหม แล้วเมื่อกี้มือเอา เอาจิ้มตูดแล้วเอาไปกินเหรอ มือกองทัพเหรอ
เออ เออ เออ
ล้อเล่นล้อเล่น เวลาอยู่โรงเรียนกินแบบนี้ไหม
ไม่
กินแบบไหน
ที่แม่
กินกับช้อนเหรอ แล้วเวลาน้องอยู่โรงเรียนน้องกินข้าวกับใครข้างใคร นั่งข้างใคร
ดับ ดับผู้หญิง
ชื่ออะไร
เออเอาอ้วน
เพื่อนชื่ออะไร
โชว์นะ เอาอ้วนคือ เยอะชอบ แต่แตงหนูที่ใจหนู ก็โทนทำหนูทุกอย่างเลย
ทำอะไรอ่ะ
ผักผักนะ แล้วผัก โดนหน้าต่อต่อต่อย
เอาแล้วน้องเจ็บไหม
เด็กแล้วก็หนูไม่บอกตัวเลย
แล้วคุณครูว่าไงบ้าง
จะบอกว่าตัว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 แต่แต่ในตัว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 จิบแม่เลย
ครูถีบใคร
จิบเพื่อน
โรงเรียนใกล้จะเปิดแล้วนะ
เออยันยาวอยู่
อะไรนะ
ยาวมากแล้วก็ให้ให้โตอย่างจ้าม
หืม
นี่จะบอก
เฮ้เฮ้เหมือน กินข้าวอยู่สกปรก ไม่คิดถึงพี่เกลพี่ปากินเหรอ คิดถึงไหมพี่สเกลพี่ปากิน หกแล้วน่ะ เอาไปใส่ตรงนู้นไป นี่ตรงนี้ กินข้าวด้วยเลยอยากกินแต่หมู อืม กินดีๆอย่าให้หก